คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟาดกันยับเลยครับสำหรับบอสณวัฒน์เนี่ยลงสตอรี่ส้มรัวๆเลยนะหลังจากที่มี TikToker รายหนึ่งเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมเอาคลิปของบอสณวัฒน์ที่มีการพูดถึงเจสซี่เนี่ยไปเปิดนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ react ส่งท้ายด้วยเนี่ยซึ่งการ react เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้าข่ายการดูหมิ่นนั่นเองนะแล้วก็การนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ในลักษณะนี้นะฮะซึ่งบอสเองเนี่ยก็บอกเลยว่าให้เวลาลบถึง3ทุ่มนะฮะกับคลิปนี้ต้องลบออกไปถ้าหากว่าไม่อยากโดนดำเนินคดีนั่นเองนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ย3ทุ่มกว่า4ทุ่มเนี่ยแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์ใน Account TikToker รายนี้นะฮะเรียกได้ว่าทัวร์ลงนั่นแหละเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าอันนี้มั่นหรือหลับนะฮะบางคนก็บอกว่าอย่าลบนะเก็บไว้นะครับซึ่งพอประมาณสัก5ทุ่มเนี่ยนะฮะ TikToker รายนี้เนี่ยก็มีการลบคลิปออกนะแต่ใดๆแล้วเนี่ยคือยังลบไม่หมดนั่นเองนะซึ่งบอสเนี่ยหลังจากที่มีการไลฟ์สดกับอาร์มชุติมาเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยบอสเองก็มานั่งไลฟ์ขายน้ำพริกต่อนะครับคุณผู้ชมก็มีคนเข้าไปแจ้งนะบอกว่าลบใน TikTok แล้วก็จริงแต่ว่าใน Facebook เนี่ยยังมีอยู่นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือลบไม่หมดนั่นแหละนะฮะซึ่งบอสเองเนี่ยก็บอกให้แอดมินเนี่ยรีบไปอัดคลิปวิดีโอเอาไว้นะฮะซึ่งถ้าบอกว่าคนสำนึกจริงๆเนี่ยเขาจะรีบไล่ลบแล้วก็จะรีบมี feedback แล้วก็ take action ทันทีนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยสำนึกสักเท่าไหร่นะเพราะลบออกแค่ TikTok เพราะว่าทัวร์ลงนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าใน Facebook เนี่ยก็ยังมีอยู่นั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยบอสเองก็ยังมีการให้ความรู้อีกด้วยนะคุณผู้ชมเรื่องของการที่จะเก็บหลักฐานไปฟ้องเนี่ยนะว่าต้องเก็บยังไงอะไรมีน้ำหนักน้อยสุดในการขึ้นศาลนะบอสพูดไว้หมดเลยนะสำหรับเรื่องนี้นั่นเองนะส่วน TikToker รายนี้เนี่ยที่ออกมาวิจารณ์แบบนี้นะในลักษณะเข้าข่ายหมิ่นประมาทเนี่ยนะคุณผู้ชมเราก็ต้องติดตามเราดูกันต่อไปนะว่าบอสเนี่ยจะใจดีไหมหรือว่าจะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะเพราะว่าแหมฟังจากคลิปแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันเนี่ยมีการโอ้โหเรียกได้ว่าหลายอย่างเลยนะในคลิปท้ายคลิปเพียงไม่กี่นาทีเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมและที่สำคัญเนี่ยก็มีการเปิดหน้าด้วยนะแล้วก็มีการเอาคลิปของบอสเนี่ยมาเปิดด้วยนะอ่ะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังบอสพูดเรื่องนี้กันหน่อยครับคุณผู้ชม
เพราะพอเป็นวิดีโอแล้วหลักฐานบนศาลไม่ต้องพิสูจน์ว่า ปลอมหรือไม่ปลอม วิดีโอนั้นคือ จริงแน่นอนเพราะว่าผู้ต้องหาหลายคนชอบปฏิเสธว่าเป็นภาพตัดต่อ หมายถึงแบบเรื่องทั่วๆไปเนี่ย ผู้ต้องหาจะอ้างว่าเป็นภาพตัดต่อภาพตัดต่อภาพตัดต่อบ่อยมาก เพราะฉะนั้นป้องกันการกล่าวอ้างว่าเป็นภาพตัดต่อต้องกดเป็นวิดีโอด้วย แล้วเอามือเลื่อน แอปฟ้าขึ้นลง ให้เห็นตรงโพสต์นั้นขึ้นขึ้นลงลง โอเค สิ่งที่เวลาขึ้นศาลแล้วมีน้ำหนักเบาสุดคืออะไรรู้ไหมให้ทาย อันนี้ให้ความรู้กฎหมายไปด้วยนะสิ่งที่มีน้ำหนัก เบาที่สุดในการขึ้นศาลคือ คลิปเสียง คลิปเสียง คลิปเสียงนี้พิสูจน์ยากแต่ถ้าจำเป็นก็ใช้ได้แต่ก็ต้องมีการพิสูจน์เสียงพิสูจน์เยอะอ่ะบอกเลยนะถ้าไม่ลบ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ เวลาขึ้นศาลเนี่ยถ้าเรารู้สึกผิดเราลบ แล้วเราบอกว่าเรารู้สึกผิดเพราะตอนนั้นเราทำไปอาจจะไม่มีสติพอเราแบบเห็นปั๊บ ท้วงติงมาแล้วไปเกี่ยวข้องกับเขาแล้วเรารู้สึกผิดเรารีบลบ มันอาจจะบรรเทาแต่ถ้าลบไม่หมดหรือลบอันนี้ไม่ลบอันนู้นแสดงว่า ไม่สำนึก